สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูข้าวผัดรถไฟ เมื่อก่อนเจ๊บอกเลยว่าเมนูนี้คือดังมาก ใครขึ้นรถไฟก็ต้องได้เคยทานกันแล้วล่ะ แต่จะให้หาทานตอนนี้ก็ไม่มีขายแล้ว ถ้าใครอยากลองทำทานแล้วก็ตามเจ๊เลยค่ะ รีบเข้าครัวไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับ ค่อยๆผัดให้ส่งกลิ่นหอมได้เลย จากนั้นนำสะโพกไก่หั่นลงไป ค่อยๆผัดให้เนื้อไก่ของเราเริ่มสุกดีเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนเริ่มสุกนะคะ จากนั้นตามด้วยหอมใหญ่ซอย และผัดต่อได้เลย ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้ว ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปและค่อยๆตีให้ไข่ไก่ของเราแตกตัวนะคะ และผัดให้เข้ากันกับส่วนผสมทั้งหมดเลย จากนั้นค่อยๆใส่ข้าวสวยตามลงไป ปรุงรสต่อด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ ซอสแดง เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนข้าวของเราเปลี่ยนสีเลย ผัดไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีนะคะ จากนั้นตามด้วยคะน้าหั่นแฉลบ มะเขือเทศ และผัดคลุกเคล้าต่อได้เลยค่ะ สีสันคือเพิ่มความสวยงามและความอร่อยเข้าไปมากๆ เมื่อผัดจนส่งกลิ่นหอมฉุยดีแล้วโรยด้วยต้นหอมซอย แค่นี้ก็ปิดไฟยกลงเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดรถไฟ เจ๊ขอบอกเลยนะว่าแต่ละสูตรไม่ได้ตายตัวนะคะ ไก่นุ่มๆผัดเข้ากันกับข้าวโอ้ยรสมาก ทานคู่กับพริกน้ำปลาสักหน่อยอร่อยแน่นอน อย่าลืมมาแชร์สูตรข้าวผัดรถไฟที่เคยทานกันมานะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ